สวัสดีนะครับ เราก็จะมาต่อชิ้นส่วนของตุ๊กตาตาปาตาลาลา
อันเตะ ไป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 อู
นี้่
ต้องมาเริ่มใหม่อ่ะ
ต้องมา แต่อันนี้แล้ว
เปิดเลยเปิดเลย เปิด speed แรง
แล้วไหนรถอ่ะ
แรงม้าเลยเปิด
รถเทียมรถ
สปีด
ไหนเอารถมา
เปิดแรงม้า แรงกว่ารถอีกเนาะ
เอามาดิเอารถมา
แรงกว่ารถแลมโบอีกเนาะ
โอ้
เออเพื่อปรับคนวิ่งเร็ว เนี่ยคน
คนวิ่งเร็วกว่าเครื่องบิน เนาะ
เออ อันเนี้ยวิ่งเร็วกว่าเครื่องบินอีก
เราไป ลอง
เร็วกว่าแลมโบด้วยเนาะ
เร็วกว่าถึงขั้นอ่ะ
ต้องให้ฮานาใส่ให้นะ
โอ้
กระเด็นขึ้นฟ้า
เราความวิ่งประมาณ1 ล้านและ
1 ล้านเลยเหรอ
เออนี่
อืม ทำไปเลย
ไป ต้องมา
โอ้ย
เปิดอันตี เออ อันติตึงตุ้ย ไป
เปิดอันติ
อ๋อ
โอ้
อ้าว
โคตรสูงเลย
เออเออ มันมีที่สิ้นสุดด้วยประเด็น
โอ้ย ใหญ่ยุ่ง
โอ้ย
ได้ไหม
มันมีที่สิ้นสุดนะ
ได้
ได้อีก เอาอีก
บอกให้ เนาะ
ใหญ่ๆเลย
ให้ใหญ่ๆแบบใหญ่มาก
เออ ให้แตกปูม
โอ้
ให้แตกปัง
ไม่แตกลูกไม่แตก ไม่แตก
ยังไม่แตกยังไม่แตก
ก็บอกว่าไม่แตกเหรอ
เออ
ยังไม่
นี่
ไม่แตก
แตกยังไม่แตก
ไม่มีวันแตก
อีกอีกอีก
ว้า
อีก
มันไม่แตกมันยังไม่
โอ้
อีกอีกยังไม่แตกยังไม่แตก
แตก รอให้อันนี้มันหมดเนี่ย
ทำอีก
ทำอีกทำอีก
อุ้ย
รอให้อันนี้มันหมดก่อน ไม่แตก
มานี่
เทปล่อยเลย
ปล่อยเลย
เลย
ยังไม่ได้อีก
กดปล่อยกดปล่อย
ไม่ใช่ กดตรงนั้น กดปุ่ม
กดปุ่มเออ
ปุ้ง
โอ้
โอ้ย
โอ้ไม่เล่นแล้วเหรอ
น้าสอง
ขอร้อง ขอร้องเล่นกัน
เอ้ยเล่นแบบนี้ดีกว่า
นั่นไหนด้านไหน หัวน้อยไหน ตาหัวน้อยไหน
อันนี้
ตาตรงซูตี้นี่ได้
นี่
โอ้โหอีกแล้วเหรอคนละตาไม่เหมือนกัน
ใส่ให้หน่อยดิ
ตาตรงซูตี้นี่ได้
ใส่ไงเนี่ย
มันก็ไปบอกไม่บอกไม่มีให้หน่อยให้เล่นหน่อยแค่เลย
ไม่ได้
ทำไม
ไม่มีไม่ให้เล่น
เดาวดีเดาวดีไม่เชื่อหรอก
เออได้ เราขอลองเล่นหน่อย ไป
นี่นาย
ซื้อของกัน
ซื้อพิซซ่ามาด้วย
ไม่เอาไม่ซื้อ
เออไม่ซื้อมันช่วยอะไรได้เนาะ
เออมันซื้อช่วยอะไรได้
เอาก็ไปกินไงเอาเผื่อ
น้
มันช่วยอะไรได้
เออมันช่วยอะไร
มันก็ไม่มีการหิวเฮ้ยน้องก้าว
เอ้าเพลงมันเปลี่ยนไปว่ะ
ไม่อ่ะ
เพลงบางเพลงมันจะเปลี่ยนไป
ปิปาตปาตาลาลาใช้เวลาไป2 นาที
ตาเราก่อนค่อยตายบัง
56 มั้ง
เราขอเลือก
จำไม่ได้ละนี่
มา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 เฮ้ยเดี๋ยวเราปังมัน
มันเป่าไม่เข้า
เราบังคือผู้หญิง
อะไรน้องก้าวน้องก้าวเป็นคนหยิบแล้วมันหลุดเลย
บา
เมื่อกี้น้องก้าวหยิบทำไม
ย